สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับต้นหางนกยูงฝรั่งนั่นเองค่ะ หรือบางคนอาจจะเรียกนกยูงทอง นกยูงฝรั่ง ส้มพอหลวงนะคะ ทางภาคเหนือก็จะเรียกว่าส้มพอ ความเป็นมาของนกยูงฝรั่งนี่ โดยปกติแล้วในประเทศไทยก็จะขึ้นบนภูเขาต่างๆนะคะ ที่สามารถเห็นได้ชัดเจน โดยปกติเราก็จะไม่สามารถเห็นถึงยอดได้ อันนี้เราไปถ่ายบนยอดเขา เขาสะแกกังจังหวัดอุทัยมาค่ะ นกยูงฝรั่ง นกยูงไทยนะคะ มีสองประเภท อันนี้ก็คือเท้าความก็คือเป็นนกยูงฝรั่ง มีความสวยงาม ดอกของเขาส้มแดงสดนะคะ บางคนก็จะเรียกว่าส้มพอ ความเชื่อเกี่ยวกับต้นหางนกยูงฝรั่ง ก็คือลักษณะของต้นหางนกยูงฝรั่งนะคะ เป็นอีกไม้มงคลที่อยู่กับความเชื่อมาช้านาน โดยเฉพาะทางภาคเหนือนะคะ มักจะนำต้นนกยูงฝรั่งมาใช้ประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ โดยมีความเชื่อว่าต้นหางนกยูงฝรั่งนั้นนำความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็นำข่าวดีมาให้เสมอ หากปลูกนกยูงไว้แล้วจะนำความสงบสุขร่มเย็น เบิกบานแก่ผู้อยู่อาศัยในบ้านนั้นเองค่ะ แต่จริงๆแล้วนกยูงฝรั่งนะคะ ก็คือมีความสวยงาม ดอกของเขาก็คือมีความสด ต้นสูงประมาณ 12-18 เมตร ใบลักษณะเหมือนหางนกยูงฝรั่งนั่นเองค่ะ ส่วนดอกของต้นหางนกยูงฝรั่งนั้นก็จะเป็นช่อ เมื่อถึงฤดูบานผลิก็คือพฤษภา เมษาถึงพฤษภานะคะ บางต้นก็มิถุนาก็ยังเห็นอยู่ค่ะ ลักษณะกลีบดอกมีสองสี สีแดงและสีเหลือง จุดเด่นของการออกดอก ก็คือออกดอกทั้งต้นบานสะพรั่งนั่นเองค่ะ มีความสวยงามมากๆ อันนี้เราก็ถ่ายบนเขานะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชม